โอเค เราจะมาเล่นลูกซองกันนะครับผม PUBG เราจะมาดูกันว่า iPhone 8 Plus นะครับ ชิป A11 Bionic ยังเล่นเกมได้ดีอยู่หรือเปล่าครับ ปี 2021 เปิดใจโลเล่นนะ
Team match, let's go.
First point for the red team!
โอ้ ตัวแรกก็โดนเลยฮะ ขออภัยไม่แก้มือดูกล้องอยู่เมื่อกี้นี้ โอ้ AW ว่ะ อะไรกันเนี่ยฝีมือไม่ถึงเลยคนดู ออกแนวกากแล้วเนี่ย เขินแล้วเนี่ยเขินแล้วเนี่ยเขินคนดูแล้วเนี่ย กูว่าไม่ใช่แหละไม่ใช่แหละ เรียบร้อย เฮ้ย ไม่ตาย เฮียเฮีย นี่ไง เฮ้ยจะเอาเข้าหัวซะหน่อยขอโทษขอโทษท่านผู้ชมMy God ก็อย่างว่าแหละนะปืนกลนะ ยิงตีน
Killing spree for the
ตีนแตกตีนแตก ตีนแตกตีนแตกยังไงยังไง
Cover me!
โอ้โหหัวโยกอีกแล้วท่าน
The red team is in the lead.
ทำไมคุณไม่ตายมั่งล่ะครับท่าน
Reloading! Expired! Cover me! Reloading! No mercy!
มันจะเอาหัวซะหน่อย ยังไง
Killed!
เฮ้ย โอ้โห กดไม่ไป
Be careful! You're losing the game.
สาย ซุ่มว่ะ
The red team is heading to a perfect win!
ปืนกล เรายิงได้2เม็ด
Red team victory!
แย่ว่ะ